ร้อยเรื่องราว สายน้ำอันฉ่ำชื่น ร้อยวันพันคืนคลื่นความหวัง ร้อยดวงใจมิตรภาพอาบพลัง ร้อยสองฝั่งสายน้ำคลองบางน้อย
ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการข่าวพลเมืองครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาเยี่ยมชมนะครับ ปากคลองบางน้อยนะครับ วันนี้เราจะนำเรื่องราวนะครับ ในการเปลี่ยนแปลงของชุมชนบางน้อยเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับ และอดีตกับปัจจุบันเนี่ยสังคมของชุมชนบางน้อยเป็นยังไง ถ้าอยากรู้นะครับ เดี๋ยวตามเรามาชมกันนะครับ
ชุมชนคลองบางน้อย ชุมชนริมน้ำที่เก่าแก่ที่สุดของจังหวัดสมุทรสงคราม ตั้งอยู่บริเวณจุดตัดของแม่น้ำแม่กลองกับคลองบางน้อย ว่ากันว่าตลาดน้ำที่แห่งนี้เคยเป็นตลาดนัดริมน้ำที่คึกคักมาก ในสมัยก่อนมีเรือนำสินค้ามาค้าขายกันเป็นร้อยๆลำ ความเจริญรุ่งเรืองของชุมชนคลองบางน้อยนั้นได้ปรากฏในหลักฐานในพระราชหัตถเลขาของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการเสด็จประพาสต้นเมืองสมุทรสงคราม นับเป็นความภาคภูมิใจของชุมชนเป็นอย่างล้นพ้น ในปัจจุบันชุมชนก็ยังคงอยู่กับพื้นที่ โดยยึดหลักการค้าขาย รับจ้าง ทำสวน ทำอาหาร และทำขนมไทยในท้องถิ่นจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อเป็นการสืบสานไม่ให้ของดีๆในชุมชนคลองบางน้อยแห่งนี้หายไป
ครับ ตอนนี้นะครับ ทางทีมข่าวสามสิงห์ของเราจะพาข้ามไปหาคุณยายอายุวัย 95 ปีนะครับ ที่รู้เกี่ยวกับเรื่องชุมชนบางน้อยนะครับ เป็นอย่างดี ตอนนี้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมอยากจะรู้ว่าคุณยายเนี่ยมีความรู้เรื่องอะไรบ้าง และคุณยายอยากจะบอกอะไรกับเราบ้างเนี่ย เดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ
คุณยายพิมพ์ คุณยายอารมณ์ดีในวัย 95 ปีนี้ ได้เล่าให้ฟังว่าการเปลี่ยนแปลงไม่ได้ทำให้ส่งผลกระทบในชุมชนมากมายนัก แต่การพัฒนานั้นเป็นการส่งผลดีให้กับชุมชน ความสะดวกความสบายในการเดินทางดูง่ายขึ้น โดยเฉพาะผู้สูงอายุก็คงไม่ต้องเดินสะดุดตกหลุมเหมือนเมื่อก่อนนี้ แต่สิ่งนี้ก็ส่งผลกระทบต่อทางเรือและเศรษฐกิจ เนื่องจากเมื่อก่อนคนใช้เรือเป็นเส้นทางสัญจรและการค้าขาย แต่พอมีการพัฒนาเกิดขึ้น ก็ทำให้ภาพและสิ่งเหล่านี้ลดน้อยลงไป แต่ก็ไม่ได้หมดไปเลยซะทีเดียว คุณยายบอกว่าคุณยายชอบการพัฒนาที่เป็นประโยชน์ แต่คุณยายไม่ชอบการพัฒนาที่ทำให้ชุมชนแตกแยกและเสื่อมโทรมลง ส่วนเรื่องของอนาคตในชุมชนที่คุณยายอยากเห็น คุณยายก็ยังบอกว่า คุณยายหวังว่าชุมชนนี้คงจะเป็นชุมชนที่มีความสุขแบบนี้ตลอดไปครับ
ครับปากคลองบางน้อยนะครับ กับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ยังคงมีธรรมชาติที่ดีอยู่นะครับ หลังจากที่เราพาท่านไปสัมภาษณ์คุณยายนะครับ ที่มีอายุกว่า 95 ปีนะครับ เราก็ได้คำตอบมาแล้วว่าความต้องการของชุมชนเป็นยังไงนะครับ และความเดิมของชุมชนเป็นยังไงสำหรับวันนี้นะครับ เรื่องของอนาคต เดี๋ยวทีมข่าวสามสิงห์จะไปตามล่ามาให้นะครับ และทีมข่าวสามสิงห์จะกลับมารายงานให้ท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดเวลาแล้วนะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ